น้องมะลิกอดแม่โบ ปล่อยโฮหนัก อยากให้พ่อกลับมาเหมือนเดิม เป็นคู่แม่ลูกที่น่ารัก และมีแฟนคลับติดตามจำนวนมากสำหรับโบแวนด้า กับลูกสาวสุดที่รักน้องมะลิ ที่เราจะได้เห็นความน่ารัก ความสวยและความสามารถในอินสตาแกรมของคุณแม่แวนด้าอยู่บ่อยครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นเรื่องราวที่ทำให้หลายคนเสียน้ำตาตามๆกัน ล่าสุดช่อง YouTube มาลี สองสี่ศูนย์ Pickle ได้โพสต์คลิปสุดซึ้งและให้กำลังใจแม่เลี้ยงเดี่ยวระบุว่า คลิปนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวทุกท่านนะคะ ความรัก ความเข้าใจ ความห่วงใย เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในครอบครัว โบเชื่อว่าความรักและความเข้าใจจะเป็นสิ่งที่เติมเต็มให้กันและกัน โบขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวทุกท่าน เข้มแข็งอดทนนะคะ สู้ไปด้วยกัน โดยในคลิปน้องมะลิสะอึกสะอื้นร้องไห้กอดแม่โบ พร้อมกับสนทนากันว่า แม่โบ แม่ก็จะเป็นทั้งพ่อและแม่ของลูก น้องมะลิ หนูจะอยู่กับใคร ถ้าไม่มีป้า ไม่มีแม่ ไม่มีพี่โต แม่โบ หนูมีพี่โต หนูมีคุณปู่ ย่าตายายเต็มไปหมดแล้ว ทุกคนก็รักหนู ทุกคนก็ต้องมีหนู หนูก็มีทุกคน แม่แก่ลงไปเรื่อยๆ หนูจะดูแลแม่ไหม น้องมะลิ หนูจะดูแลแม่อย่างดี แม่โบ ขอให้หนูเป็นเด็กดี ยิ้มสดใสก็พอแล้ว แม่จะตั้งใจทำงาน หนูก็ตั้งใจเรียน คุณพ่อก็จะอยู่ในใจหนู อยู่ในใจแม่ไงลูก คุณพ่อไม่ได้ไปไหนเลย คุณพ่ออยู่ใกล้ๆนี่แหละ ลูกสาวบอกแม่ว่าหนูให้คุณพ่อไม่ตาย แข็งแรงทุกวัน มาก่อนหนูทุกวัน หนูจะนอนกับพ่อ แม่โบต้องบอกลูกว่า พ่อบอกว่า ฝากแม่โบก่อนมะลิด้วยนะ น้องมะลิ อยากให้พ่อกลับมาเหมือนเดิม แม่โบ ไม่เป็นไรนะ ให้หนูตั้งใจเรียน เดี๋ยวโควิดไม่มีแล้ว หนูอยากจะไปไหน เดี๋ยวแม่พาไป น้องมะลิ หนูอยากบินไปหาพ่อ หนูขึ้นไปหาพ่อทำไม หนูไม่เห็นพ่อ ร้องไห้หนัก นอกจากนี้ แม่โบได้เล่าเหตุการณ์ที่พ่อ ป่วยเข้าโรงพยาบาลให้ลูกสาวฟัง พ่อเจ็บแต่พ่ออดทน อยากอยู่กับหนูนานๆ แต่พ่อไม่ไหว หมอรักษาเต็มที่แล้วลูก เราไม่มีทางเลือก พร้อมกับปลอบว่า หนูเกิดมาแล้ว หนูมีแม่เป็นแม่ พ่อปอเป็นพ่อ รู้ไหมพ่อรักหนูมาก อย่าเห็นหนูเต้นแล้วมีความสุข ให้หนูตั้งใจทำทุกอย่าง ไม่ต้องอดทน ถึงหนูไม่มีพ่ออยู่ตรงนี้ แต่หนูก็มีความสุขได้ เพราะหนูยังมีแม่ พี่โต ป้าปู่ ปู่ย่าตายายเต็มไปหมดที่รักหนู ขอให้รู้ว่าพ่อรักหนู พ่อไปอยู่ที่สบายที่สุดแล้ว พ่อไม่เจ็บแล้ว พ่อมองดูหนูอยู่ตลอดเวลา ทุกครั้งที่หนูร้องไห้ พ่อเจ็บปวดมาก เพราะพ่อไม่สามารถคุยกับหนูได้เหมือนกัน ถ้าพ่อเห็นหนูยิ้ม พ่อจะมีความสุขมากเลย